ภาคนี้เปิดมาด้วยโลกทั้งหมดมักเกิลและพ่อมดแม่มดเริ่มถูกรุกรานโดยวอลเดอมอร์และผู้เสพความตาย พวกเขาจึงทำลายสะพานฆ่าผู้คนแบบไม่เลือกหน้า หนึ่งในฉากแรกคือเบลลาทริกซ์กับเฟนเรีย เกรย์แบล็กพาผู้เสพความตายบุกไปที่ร้านไม้กายสิทธิ์ของโอลิแวนเดอร์แล้วลักพาตัวเขาไป ดัมเบิลดอร์พาแฮร์รี่ไปที่บ้านของศาสตราจารย์เฮอเรซ สลักฮอลเพื่อชักชวนเขากลับมาสอนที่ฮอกวอตส์อีกครั้ง ซึ่งสำคัญเพราะสลักฮอลมีความทรงจำกับวอลเดอมอร์ที่ดัมเบิลดอร์ต้องการ แฮร์รี่เข้าเรียนวิชาปรุงยากับศาสตราจารย์สลักฮอลโดยใช้หนังสือมือสองที่เคยเป็นของใครบางคนที่เขียนว่าเจ้าชายเลือดผสมในเล่มเต็มไปด้วยคาถาและเทคนิคเวทมนต์ลับทำให้แฮร์รี่เก่งขึ้นผิดปกติ เช่นการใช้คำสาปซิสตรัมเซมปาที่ฟันศัตรูเหมือนคัตเตอร์ เดรโกเปลี่ยนไป เขาได้รับมอบหมายจากวอลเดอมอร์ให้สังหารดัมเบิลดอร์เพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดี เขาใช้ตู้หายตัวสองฝั่งหนึ่งอยู่ในฮอกวอตส์หนึ่งอยู่ที่ร้านจอแอนเบิร์กเพื่อแอบให้ผู้เสพความตายเข้ามาในโรงเรียน ดัมเบิลดอร์พาแฮร์รี่เข้าเพนซีฟเพื่อดูอดีตของทอมริดเดิลเด็กชายกำพร้าที่น่ากลัวและฉลาดเกินวัยของเขา เขาสงสัยว่าวอลเดอมอร์เคยถามเกี่ยวกับฮอร์ครักซ์แต่สลักฮอลปิดบังความจริงแฮร์รี่จึงพยายามทำให้เขายอมมอบความทรงจำนั้น ภาคนี้มีความโรแมนติกเยอะมาก รอนคบกับลาเวนเดอร์คราวทำให้เฮอร์ไมโอนี่เสียใจ เฮอร์ไมโอนี่เริ่มรู้ตัวว่าชอบรอน แฮร์รี่เริ่มตกหลุมรักเจนนี่วิสลีย์และมีฉากที่รอนโดนวางยาเสน่ห์โดยไม่ได้ตั้งใจ น่าขำแต่น่าสงสาร เมื่อสลักฮอลยอมมอบความทรงจำจริง ดัมเบิลดอร์ก็พาแฮร์รี่ไปดูและพบว่าวอลเดอมอร์แบ่งวิญญาณตัวเองไว้ในฮอร์ครักซ์หลายชิ้นเพื่อไม่ให้มีใครฆ่าเขาได้ เว้นแต่จะทำลายฮอร์ครักซ์ทั้งหมดก่อน หนึ่งในนั้นคือแหวนของตระกูลกอนที่ดัมเบิลดอร์ไปทำลายมาแล้วได้รับบาดเจ็บที่มือ ดัมเบิลดอร์พาแฮร์รี่ไปยังถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งซ่อนฮอร์ครักซ์ดัมเบิลดอร์ต้องดื่มน้ำยาในถ้วยจนหมดแม้มันจะทรมานเพื่อให้แฮร์รี่ได้ล็อกเก็ตมาและพวกซากศพเวทมนต์ก็โจมตีพวกเขาในถ้ำเป็นฉากที่ระทึกขวัญมาก เมื่อกลับถึงฮอกวอตส์กลางคืนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดรโกพาเหล่าผู้เสพความตายเข้ามาและมุ่งหน้าไปบนหอคอยแฮร์รี่ซ่อนตัวตามคำสั่งของดัมเบิลดอร์ที่อ่อนแรงจากน้ำยาเดรโกเผชิญหน้ากับดัมเบิลดอร์แต่ลังเลที่จะฆ่าจนกระทั่งสเนปปรากฏตัวและฆ่าดัมเบิลดอร์ด้วยคำสาปอวาดาเคดาบราดัมเบิลดอร์